มาดูสถานการณ์ค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่กรุงเทพมหานครกันหน่อยค่ะ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีค่า พี เอ็ม สองจุดห้า เกินค่ามาตรฐานในหลาย ๆ พื้นที่เลยนะคะ ถ้าเช็คล่าสุดเมื่อเช้านี้ในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครมีจุดที่มีค่า พี เอ็ม สองจุดห้า เกินค่ามาตรฐานอยู่หนึ่งพื้นที่ด้วยกันค่ะ ศูนย์ประสานงานและแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศในกรุงเทพมหานครมีการรายงานสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็ก หรือ พี เอ็ม สองจุดห้า ของสถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศของกรุงเทพมหานครนะคะ ตรวจวัดได้ระหว่าง สิบเอ็ดจุดเจ็ด ถึง สามสิบแปดจุดสี่ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร พบว่าเกินค่ามาตรฐานอยู่หนึ่งพื้นที่ค่ะ โดยอยู่ในระดับสีส้มคือเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพอยู่ที่เขตหนองแขม สามแยกข้างป้อมตำรวจถนนมาเจริญเพชรเกษม แปดสิบเอ็ด มีค่า สามสิบแปดจุดสี่ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และในช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมถึง สอง พฤศจิกายนนี้การระบายอากาศไม่ค่อยดีค่ะ แต่จะยกเว้นวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน คือมีการระบายอ่อนๆ อาจจะส่งผลต่อค่าความเข้มข้นของฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มันเพิ่มสูงขึ้นในบางพื้นที่ วันนี้ในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ ก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ ซึ่งฝนที่ตกลงมาก็อาจจะทำให้สถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ดีขึ้นได้บ้างประชาชนกลุ่มเสี่ยงต่างๆ เด็กเล็กผู้สูงอายุผู้ที่เป็นโรคประจำตัวเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ ท่านควรลดระยะเวลาในการทำกิจกรรมกลางแจ้ง หรือใช้อุปกรณ์ป้องกันตนเองหากมีความจำเป็นที่ท่านจะต้องเดินทางออกไปข้างนอกค่ะ ถ้าหากว่าท่านมีอาการไอหายใจลำบากตาอักเสบแน่นหน้าอกปวดศีรษะหัวใจเต้นผิดปกติ หรือคลื่นไส้อ่อนเพลีย ควรรีบปรึกษาแพทย์ทันทีช่วงเช้าเนี่ยมีอยู่หนึ่งเขตนะคะที่เกินค่ามาตรฐาน แต่ถ้าเช็คแบบเรียลไทม์ณขณะนี้จะมีสองจุดในพื้นที่กรุงเทพค่ะที่เกินค่ามาตรฐาน คือที่เขตบางกอกใหญ่และเขตหนองแขมค่ะ บางกอกใหญ่เนี่ยตัวเลขจะอยู่ที่ สามสิบเก้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ส่วนหนองแขมเมื่อเช้านี้ สามสิบแปด กว่าๆแต่ว่าณปัจจุบันขึ้นมาอยู่ที่ สี่สิบสองจุดเจ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรแล้ว ดังนั้นคนในสองพื้นที่นี้ท่านต้องดูแลรักษาสุขภาพกันให้ดีด้วย ถ้าจำเป็นจะต้องออกไปข้างนอก อย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยหรือว่า เอ็น เก้าห้า นะคะ